เป็นโอกาสที่เราจะมอบนะคะ Pocket Park นะคะ เป็นกิจกรรมเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนพื้นที่รกร้าง แปลงเป็นแหล่งเรียนรู้
วันนี้เราตั้งใจนะครับว่าจากนี้เป็นต้นไป เราจะทำหน้าที่เสาหลักจริงๆทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทำชีวิตคนไทยให้ดีขึ้น โดยเฉพาะคนไทยรุ่นใหม่ๆ ไม่ใช่ท่านเห็นเท่านี้นะครับ ต่อไปจะมีครูดีๆ จะมีหมอดีๆ ผมไม่อยากจะมาเล่าแรงบันดาลใจเด็กที่นี่ ที่นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตคนให้มีความหวัง เปลี่ยนชีวิตคนให้มีแรงบันดาลใจ และหวังว่าน้องๆที่มาใช้ Pocket Park แห่งแรกนะครับ อันนี้คือรูปแบบแห่งแรกในประเทศไทยที่ชุมชนคลองเตย วันหนึ่งจะเป็นวิศวกรเหมือนเรา นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
4 3 2 1 มา พิธีเปิดเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะโครงการสภาวิศวกรปันสุขให้ชุมชนนะคะ ขอมอบให้กับชุมชนนะคะ ได้ดูแลต่อไปนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ใช้ประโยชน์